สวัสดีค่ะ ฟ้าใสณภัทชาค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ เราจะมาทราบว่าการให้อภัยทานจะทำให้ชีวิตของเรามีความสงบสุข ร่มเย็นมากแค่ไหน เดี๋ยวเราจะมาทราบกันค่ะ อภัยทานคือการยกโทษให้ การไม่ติดใจเอาความว่าคนอื่นได้ทำไม่ดีต่อเราไว้อย่างไร ซึ่งไม่ว่าคนคนนั้นจะมาขอให้เรายกโทษให้ หรือไม่ได้ขอให้เรายกโทษให้ก็ตาม แต่ถ้าใจของเราให้อภัยเขาแล้ว ก็เรียกได้ว่า เป็นการให้อภัยเช่นกัน ผลจากอภัยทานนั้นจะเกิดที่ตัวเราเองก่อนเสมอ เพราะโดยหลักปฏิบัติแล้ว ผู้ให้ย่อมเป็นผู้ได้รับในทันที คือเมื่อเราให้อภัยแก่เขาแล้ว เราย่อมได้รับความสุขใจโดยทันที เป็นผู้ไม่มีเวร ไม่มีภัย ในทางตรงกันข้าม ถ้าเขาทำไม่ดีกับเรา แล้วเราไม่ได้ให้อภัย ผูกพยาบาท โกรธแค้นเขาอยู่ ในใจย่อมเป็นทุกข์ ไม่มีความสุขใจเลย ผลของอภัยทานอีกประการหนึ่งคือ การลดโทสะ ลดความโกรธ ความอาฆาตพยาบาทให้น้อยลงไป เป็นการทำให้จิตใจนั้นผ่องใส ปราศจากโทสะ นี่คือผลที่ดีที่สุด ของการขัดเกลาจิตใจด้วยการให้อภัยทาน ขณะเดียวกัน การให้อภัยนั้นย่อมเกิดจากความเมตตา ทั้งต่อตนเองและผู้อื่น เรียกว่าจะเกิดอภัยทานอย่างแท้จริงนั้น ก็ต่อเมื่อมีเมตตา เมตตาในที่นี้ก็คือ เมตตาทั้งต่อตนเองและผู้อื่น คือเมตตาต่อตนเอง ปรารถนาให้ตนเป็นสุข ปราศจากความทุกข์ เป็นผู้ไม่มีเวร ไม่มีภัย จึงจะเห็นได้ว่ามีบทแผ่เมตตาให้แก่ตนเองด้วยทุกครั้ง ก่อนที่จะแผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย เพราะการแผ่เมตตาต่อตนเองนั้น คือการปรารถนาให้ตนเองเป็นสุข ในเมื่ออยากให้ตนเป็นสุขฉันใด ก็ต้องละความโกรธ ความอาฆาตพยาบาทให้ได้ จึงจะเรียกว่าการปรารถนาให้ตนเองเป็นสุขอย่างแท้จริง เมื่อเมตตาต่อตนเองแล้ว ก็ย่อมเมตตาต่อผู้อื่นด้วย คือปรารถนาให้ผู้อื่นเป็นสุขอย่างเท่าเทียมกัน โดยไม่เลือกว่าเป็นมนุษย์ เป็นสัตว์ หรือจะเป็นอะไรก็ตาม ถ้าปรารถนาให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย อยู่เป็นสุขและไม่เบียดเบียน จองเวรต่อกัน ก็ต้องให้อภัย ซึ่งกันและกัน อภัยทานจึงถือเป็นการสละความโกรธออกจากใจ เป็นการขัดเกลาจิตใจให้ผ่องใส และถือเป็นการเจริญเมตตาพรหมวิหารที่ได้ผลดีมาก จึงควรฝึกปฏิบัติอยู่เนืองๆ เพราะผลของอภัยทานนั้น คือตัวเราจะได้ประโยชน์มาเป็นอันดับแรกอยู่แล้ว ดังนั้นจึงควรอย่างยิ่งที่จะฝึกการให้อภัย สำหรับการบริหารจิตด้วยการให้อภัยทาน ต้องฝึกปฏิบัติอยู่บ่อยๆ เช่น เมื่อมีคนมาทำให้เราโกรธ รู้ว่าตัวเองกำลังโกรธแล้ว ก็อย่าปล่อยให้ความโกรธนั้นมาครอบงำจิตใจ เราควรฝึกให้อภัย ไม่นำสิ่งที่เขาทำกับเรามาเป็นความผิด ไม่ถือโทษกับการที่เขาทำไม่ดีกับเรา ไม่ถือสาหาความ ไม่ว่าเขาจะพูดอะไร หรือจะทำอะไรให้เราไม่สบายใจก็ตาม สิ่งเหล่านั้นคือความขุ่นเคืองใจ ที่จะเป็นภัยกับจิตและสร้างศัตรูให้เราได้ การฝึกปฏิบัติการให้อภัยจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องมีการเจริญเมตตาด้วยการเมตตาทุกๆวัน เพราะเมตตาจะนำมาซึ่งการให้อภัย เราจึงควรน้อมจิตเมตตาไปให้ทั่ว ไม่ว่าจะเป็นคนที่เราชอบหน้า หรือไม่ชอบหน้าก็ตาม แผ่ไปให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั้งสามภพภูมิด้วย เพราะการเจริญเมตตา คือการเมตตาอย่างเท่าเทียมกันทุกชีวิต โดยไม่เลือกว่าชีวิตนั้นจะเป็นเช่นไร ขณะเดียวกัน ถ้าประสบพบเจอกับอารมณ์โกรธ ขุ่นเคืองใจที่ผู้อื่นกระทำต่อตนเอง ซึ่งไม่อาจหลีกเลี่ยงการกระทบได้ เราควรตั้งสติ รู้ว่าโกรธแล้ว ควรบริหารจิตอย่างไร ให้ความโกรธอยู่ได้สั้นที่สุด นั่นคือการไม่เอาความโกรธมาเป็นของเราเอง แล้วยกโทษให้เขา แม้ในหลายๆเรื่องอาจจะเป็นการกระทำที่รุนแรง ยากที่จะให้อภัย ให้เราพิจารณาดูว่า เวลาที่เรามีอารมณ์โกรธ ความขุ่นเคืองใจ มันครอบงำจิตใจของเรา ทำให้เราเป็นทุกข์มากเพียงใด ถ้าเราเมตตาต่อตนเอง ปรารถนาให้ตนเองเป็นสุข ก็ควรจะสละความโกรธออกไปจากใจ ขณะเดียวกัน ถ้าปรารถนาให้เขาเป็นสุข ปราศจากการเบียดเบียน จองเวรซึ่งกันและกัน ก็ควรจะให้อภัยแก่เขา ด้วยใจที่ยินดี แล้วใจของเราก็จะเป็นสุขเอง ขณะเดียวกัน การดูอารมณ์โกรธที่เกิดขึ้น ก็จะทำให้เห็นความเกิดดับของอารมณ์ได้เป็นอย่างดีเช่นกัน เป็นการขัดเกลาจิตใจอีกวิธีหนึ่ง ที่จะนำมาสู่การปล่อยวาง เพราะความไม่เที่ยงของอารมณ์มีเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป เช่น เมื่อมีคนมาทำให้โกรธ ก็ให้มีสติรู้ตัวว่าโกรธ แล้วดูอารมณ์นั้นไปเรื่อยๆ จนเห็นว่าอารมณ์โกรธนั้นไม่เที่ยง มีเกิดขึ้นแล้วดับไปเป็นธรรมดา พอเราเข้าใจแล้ว ก็จะเกิดการปล่อยวางได้ง่ายขึ้น เมื่อมีคนมาทำให้โกรธอีก ก็ไม่ถือโทษโกรธเขา พอถึงอย่างไรแล้ว อารมณ์โกรธก็ย่อมดับไปเป็นธรรมดา ดังนั้นควรจะให้อภัยเขาดีกว่า เพราะการให้อภัยจะนำมาซึ่งการไม่ผูกเวรกัน ฉะนั้นการให้อภัยก็ทำให้เห็นผลของการปล่อยวางได้เช่นกัน เป็นการขัดเกลาจิตใจอีกวิธีหนึ่งที่ได้ผลดีไม่น้อย แต่สำหรับคนที่โกรธแล้ว ปล่อยเวลาให้ผ่านไป ความโกรธได้หายไปเองเป็นธรรมดาของการเกิดดับ ไม่ใช่วิธีการฝึกให้อภัยแต่อย่างใด เพราะบางคนอาจจะหายโกรธเมื่อระยะเวลาล่วงเลยมาแล้ว ไม่ถือว่าเป็นการให้อภัย เพราะไม่ได้ฝึกจิต หรือบริหารจิต ให้เกิดการให้อภัยในทันที การหายโกรธแบบนี้ เป็นเพียงการดับไปของอารมณ์โกรธเท่านั้นเอง แต่ก็ไม่ผิด ถ้าหากเราระลึกได้ว่า ใครที่เคยทำไม่ดีกับเราไว้ แล้วเราก็ให้อภัยในภายหลัง ซึ่งก็ต้องรู้สึกออกมาจากใจจริง เช่น ปรารถนาให้ตนเป็นสุข ปรารถนาให้เขาเป็นสุข ไม่จองเวรกัน จึงได้สละความโกรธออกไปจากใจ แม้เวลาจะผ่านมาเนิ่นนานแล้ว แต่ก็ดีกว่า ไม่คิดจะให้อภัยเลย ส่วนคนที่ทำไม่ดีกับเรานั้น ไม่ต้องไปสนใจ ว่าเขาจะสำนึกผิดหรือไม่ การให้อภัยจะไม่มีข้อแม้ ว่าเขาจะต้องสำนึกผิดก่อน หากมีข้อแม้เช่นนี้ ก็ไม่เป็นการให้อภัยที่มาจากความเมตตาอย่างแท้จริง ขณะเดียวกัน คนที่ทำไม่ดีกับเรา ถ้าเขารู้สึกผิด และอยากจะให้เราอภัยให้เขา เมื่อเขารู้ว่าเราอภัยให้เขาแล้ว ไม่โกรธ ไม่ติดใจ ก็จะเป็นการปลดเปลื้องความทุกข์ในใจของเขาไปด้วย ในทางตรงกันข้าม สำหรับการไม่ให้อภัย อาฆาตพยาบาท ขุ่นเคืองใจ ต่อผู้ที่ทำไม่ดีกับตน ย่อมเกิดภัยแก่จิตใจ ทำให้เป็นผู้สั่งสมโทสะ จองเวรซึ่งกันและกัน ทำให้ใจของตนเป็นทุกข์ เพราะคนที่ทำไม่ดีกับตนไว้ อาจจะไม่ได้ทุกข์เท่ากับตนเลย แต่ตนดิ้นรนกระวนกระวาย เพราะจองเวรเขาอยู่อย่างนั้น ผลของการไม่ให้อภัย คือความทุกข์ใจ ก็จะตกอยู่ที่ตนเพียงผู้เดียว อย่างไรก็ตาม ถ้าหมั่นฝึกให้อภัยอย่างสม่ำเสมอ แล้วจะรู้ว่าความสุขได้เกิดขึ้นในใจทันทีที่ได้ให้อภัย และนานๆไป จะรู้ว่าตนเองเป็นผู้ที่โกรธยาก กลายเป็นคนอารมณ์ดี จิตใจแจ่มใส เพราะไม่ถือสาหาความ กับคนที่ทำไม่ดีกับตน เป็นการค่อยๆ สละความโกรธออกไปจากใจอย่างได้ผล แม้ว่าการให้อภัยนั้นถือเป็นสิ่งที่ทำได้ยาก แต่ไม่ใช่ว่าจะทำไม่ได้เลย ไม่ว่าสิ่งที่เขาทำกับตนจะเลวร้ายสักแค่ไหน แต่ถ้าไม่เกิดการให้อภัย จิตใจก็จะอาฆาตพยาบาท จองล้างจองผลาญกันทุกชาติไป ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป ไม่รู้จักจบสิ้น ฉะนั้น การหยุดการจองเวรที่ดีที่สุดคือการให้อภัย ส่วนผู้ที่กระทำไม่ดีต่อตน เขาจะได้รับผลกรรมของเขาอย่างไร ก็สุดแล้วแต่กรรมจะจัดสรรให้ แต่ตัวเราควรให้อภัย ละการพยาบาท จองเวร เสียตั้งแต่บัดนี้เป็นการดีที่สุด ค่ะ ก็ได้ทราบกันแล้วนะคะ ว่าการให้อภัยทานมีประโยชน์กับใจของเรามากแค่ไหน การฝึกจิตให้อภัยผู้อื่นอยู่บ่อยๆ เป็นการพัฒนาจิตใจ เป็นการแสดงออกของความรักอย่างไม่มีเงื่อนไข ทำให้ใจของเราเป็นอิสระ มีความสุขอย่างแท้จริง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกๆการติดตาม พบกับคลิปใหม่ๆจากเราได้ ฟ้าใสณภัทชา สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ